ดวงปีมะโรง ช่วงนี้ไม่ใช่ดวงตก แต่กำลังเปลี่ยนระดับชีวิต ช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงของคุณเรียกได้ว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมาก เป็นจังหวะที่หลายอย่างไม่ได้เกิดขึ้นแบบบังเอิญ แต่เป็นผลสะสมจากสิ่งที่คุณอดทน ทำมา คิดมา และฝืนใจมานาน ดวงช่วงนี้มีพลังของการปรับเปลี่ยนชัดเจนมาก เหมือนจักรวาลกำลังบังคับให้คุณต้องเลือก ต้องขยับ ไม่สามารถอยู่ที่เดิมแบบเดิมได้อีกต่อไป หลายคนจะรู้สึกได้เลยว่า ความคิดไม่เหมือนเดิม ใจไม่เหมือนเดิม สิ่งที่เคยทนได้กลับทนไม่ได้ สิ่งที่เคยเฉยเฉยกลับรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก นี่ไม่ใช่เรื่องอารมณ์ล้วนๆ แต่มาจากพลังดวงที่เปลี่ยน คุณกำลังจะหลุดออกจากวังวนเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคน หรือวิถีชีวิต ในเรื่องการงาน ดวงบอกชัดว่ามีการขยับไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางคนยังไม่ย้ายทันที แต่จะเริ่มมีสัญญาณ เช่น งานที่ทำอยู่เริ่มไม่ตอบโจทย์ งานหนักขึ้นแต่ผลตอบแทนไม่คุ้ม หรือเริ่มมีความคิดว่า ถ้าอยู่แบบนี้ต่อไปอีกปีจะไหวไหม นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนงานใหม่ในอนาคตอันใกล้ สำหรับคนที่กำลังรอการย้ายงาน ดวงปลายเดือนนี้ถือว่าเริ่มมีแสงสว่าง จะมีข่าว มีคนทาบทาม หรือมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาให้คุณเริ่มตัดสินใจ แต่ยังไม่ใช่จังหวะฟันธง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้เวลาเช็ค ใช้เวลาเปรียบเทียบ อย่ารีบเพราะความเบื่อ เรื่องโชคลาภ ช่วงนี้มาแบบได้จากการขยับ ไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วโชคหล่นทับ ต้องออกไปติดต่อ ไปพูด ไปเดิน ไปเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเล็กๆ โชคถึงจะมา บางคนจะได้โชคจากคนแปลกหน้า คนไกล หรือจากงานเสริมงานพิเศษที่ไม่คิดว่าจะได้เงิน เรื่องสุขภาพ ดวงเตือนเรื่องความเครียดสะสม การพักผ่อนไม่พอ ปวดหัว ไมเกรน ระบบประสาท ความดัน หรืออาการเจ็บป่วยที่ไม่ได้หนักแต่เรื้อรัง ถ้าไม่ดูแลตอนนี้จะลามในเดือนถัดไป ชาวปีมะโรงช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ดวงขยับแรงแบบไม่ถามความพร้อม ใครที่รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้นิ่งๆมานาน หรือเหมือนถูกกด ถูกถ่วง ถูกจำกัด ดวงช่วงนี้กำลังจะดึงคุณออกจากจุดนั้นอย่างชัดเจน ดวงโดยรวมของปีมะโรงในปลายเดือนนี้ เป็นดวงของการเปลี่ยนทิศทางชีวิต มากกว่าการแก้ปัญหาเล็กๆ บางคนจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เคยทำอยู่ไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป ต่อให้ยังทำได้ แต่ใจมันไม่ไปแล้ว และนี่ไม่ใช่ความใจร้อน แต่เป็นสัญญาณจากดวงโดยตรง ในเรื่องการปรับเปลี่ยน ชาวปีมะโรงจะมีการเปลี่ยนจากจำใจทำเป็นเลือกทำชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่เหมาะกับตัวเอง กล้าถอยออกจากสิ่งที่ดูเหมือนมั่นคง แต่ไม่เติบโต และนี่เป็นการเปลี่ยนที่จำเป็นมาก เพราะถ้ายังฝืนอยู่ ดวงในครึ่งปีหลังจะหนักกว่านี้ การงานปลายเดือนนี้ ดวงชี้ว่ามีแรงกระตุ้นจากภายนอก บางคนถูกกดดันจากหัวหน้า จากระบบ จากคนในที่ทำงาน จนเริ่มคิดว่า หรือถึงเวลาต้องไปแล้ว บางคนไม่ได้อยากย้าย แต่สถานการณ์บังคับ เช่น งานเปลี่ยนโครงสร้าง หน้าที่เปลี่ยน เงินไม่ขยับ แต่ภาระเพิ่ม สำหรับคนที่คิดเรื่องย้ายงาน ดวงปีมะโรงช่วงนี้ยังไม่ใช่การย้ายแบบปุบปับ แต่เป็นช่วงเตรียมตัว เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติ บางคนจะเริ่มหางานใหม่แบบเงียบๆ บางคนเริ่มคุย เริ่มมีคนทาบทาม แต่ยังไม่เปิดเผย โชคลาภของปีมะโรงในปลายเดือนนี้ไม่ได้มาแบบฟลุกใหญ่ แต่เป็นโชคจากการตัดสินใจถูกจังหวะ เช่น เลือกถูกคน เลือกถูกเวลา หรือหลีกเลี่ยงความเสียหายได้ทัน นั่นถือว่าเป็นโชคแล้ว บางคนจะได้เงินคืน ได้เงินค้าง ได้ผลตอบแทนจากเรื่องที่คิดว่าจบไปแล้ว ด้านการเสี่ยงโชค มีได้บ้าง แต่ไม่ใช่สายทุ่มสุดตัว ได้เล็กๆ น้อยๆ จากความบังเอิญ เช่น เลขที่เห็นบ่อย ความฝันซ้ำๆ หรือเลขที่เกี่ยวกับการเดินทาง สุขภาพของชาวปีมะโรงช่วงนี้ต้องระวังเรื่องความเครียดลงกระเพาะ ระบบลำไส้ ปวดหลัง ปวดเอว และอาการอ่อนล้าสะสม หลายคนไม่ได้ป่วยหนัก แต่รู้สึกหมดแรง เหนื่อยง่าย หลับไม่ลึก ถ้าไม่พัก ดวงเดือนถัดไปจะเริ่มส่งสัญญาณแรงกว่านี้ ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นน่ากังวล แต่ต้องเริ่มดูแลตัวเอง อย่าฝืน อย่าหักโหม และอย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว พลังดวงของชาวปีมะโรงในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ เริ่มชัดขึ้นมากในเรื่องการบีบให้เลือก หลายคนจะรู้สึกเหมือนชีวิตไม่เปิดช่องว่างให้ลังเลอีกต่อไป สิ่งที่ค้างคา สิ่งที่ยืดเยื้อ สิ่งที่คุณผลัดวันประกันพรุ่ง ดวงช่วงนี้จะค่อยๆ ผลักออกมาให้ต้องตัดสินใจ ในเรื่องการงาน โดยเฉพาะคนที่ทำงานมานาน อยู่ที่เดิมนาน หรืออดทนกับระบบที่ไม่แฟร์ ดวงกำลังบอกว่า ถ้ายังอยู่ต่อ คุณจะเหนื่อยมากขึ้น แต่ผลลัพธ์จะไม่ต่างจากเดิม นี่คือจุดที่ดวงเริ่มถามคุณตรงๆว่า ยังอยากอยู่ไหม สำหรับคนที่กำลังคิดย้ายงาน ดวงปลายเดือนนี้จะมีสัญญาณจากคนมากกว่าสัญญาณจากเอกสาร บางคนจะมีเพื่อนเก่า คนรู้จัก หรือคนที่เคยร่วมงานมาก่อนติดต่อกลับมาโดยไม่ได้นัดหมาย บางคนจะได้ยินข่าวตำแหน่งว่าง ข่าวองค์กรใหม่ ข่าวงานที่เหมือนถูกส่งมาให้คุณพิจารณา การย้ายงานของชาวปีมะโรงช่วงนี้ไม่ใช่การหนี แต่เป็นการย้ายเพื่อยกระดับตัวเอง คุณจะเริ่มมองหางานที่มีอิสระมากขึ้น มีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้น หรือได้ใช้ความสามารถจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่ง บางคนอาจจะไม่ได้ย้ายงานในทันที แต่จะเริ่มทำงานเสริม ทำธุรกิจเล็ก ๆ ควบคู่ไปก่อน ดวงบอกว่างานเสริมช่วงนี้มีโอกาสเติบโต ถ้าเป็นงานที่ใช้ประสบการณ์ ใช้ความรู้ ใช้ชื่อเสียงของคุณ จะไปได้ไกลกว่างานที่หวังรวยเร็ว เรื่องโชคลาภช่วงนี้จะเริ่มมีเข้ามาในรูปแบบของโอกาสมากกว่าเงินสด เช่น ได้ช่องทางใหม่ ได้รู้จักคนใหม่ ได้ข้อมูลบางอย่างที่คนอื่นไม่รู้ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเงินในอนาคต ถ้าคุณกล้าขยับและกล้าลอง ในเรื่องการเงินระวังรายจ่ายที่มาจากความเครียด เช่น การช็อปเพราะเหนื่อย การกินเพื่อปลอบใจตัวเอง ดวงไม่ได้บอกว่าคุณจะขัดสน แต่ถ้าไม่ควบคุม เงินจะรั่วแบบไม่รู้ตัว สุขภาพของชาวปีมะโรงในตอนนี้ เริ่มส่งสัญญาณเตือนชัดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องระบบย่อย ฮอร์โมน ความดัน และอาการปวดเมื่อยจากการนั่งหรือยืนนาน บางคนจะมีอาการนอนไม่หลับ คิดเยอะ ฝันบ่อย ซึ่งมาจากความกังวลเรื่องอนาคต ดวงแนะนำว่าคุณควรเริ่มปรับพฤติกรรมเล็กๆ เช่น เวลานอน เวลากิน และการพักใจ เพราะถ้าไม่ดูแลตอนนี้ ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ดวงสุขภาพจะอ่อนไหวกว่านี้ ปลายเดือนนี้ยังไม่ถึงขั้นน่ากังวล แต่เป็นช่วงที่ดวงกำลังเตือนให้คุณดูแลตัวเองก่อนที่สาย
เข้าสู่ช่วงที่ดวงของชาวปีมะโรงเริ่มแรงจริง ไม่ใช่แรงแบบน่ากลัว แต่เป็นแรงแบบเขย่าชีวิต เพื่อให้คุณตื่นจากความเคยชิน หลายคนจะรู้สึกว่าช่วงปลายเดือนนี้เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเร็ว คิดไม่ทัน วางแผนไม่ทัน แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ได้มาเพื่อทำร้ายคุณ แต่มาเพื่อพาคุณออกจากทางตันเดิม เรื่องการเปลี่ยนแปลงดวงชี้ชัดว่าเป็นการเปลี่ยนแบบฟ้าบังคับมากกว่าการสมัครใจ บางคนอาจจะถูกย้าย ถูกเปลี่ยนบทบาท ถูกลดความสำคัญ หรือถูกผลักให้ออกจากพื้นที่ที่คุณเคยยืนอย่างมั่นคง ตอนแรกอาจจะรู้สึกเสียใจ เสียดาย หรือรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม แต่ถ้ามองให้ลึกดวงกำลังเปิดพื้นที่ใหม่ให้คุณ ชาวปีมะโรงเป็นคนเก่ง มีศักยภาพ แต่ที่ผ่านมาคุณมักจะยอมอยู่ในที่ที่ไม่ให้คุณเปล่งแสงเต็มที่ ดวงช่วงนี้เลยบังคับให้คุณต้องออกมา เพื่อไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมกว่า การงานในตอนนี้อย่าพยายามยื้อสิ่งที่กำลังหมดวาระ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง ความสัมพันธ์ในที่ทำงาน หรือโปรเจกต์ที่ไม่ไปต่อ การฝืนจะทำให้คุณเหนื่อยฟรี แต่ถ้าคุณยอมปล่อย ดวงจะพาคุณไปเจอสิ่งใหม่เร็วมาก บางคนจะมีเหตุให้เปลี่ยนงานแบบฉับพลัน เช่น องค์กรปรับโครงสร้าง มีปัญหาภายใน หรือมีข้อเสนอใหม่เข้ามาเร็วกว่าที่คิด ดวงแนะนำว่าถ้ามีทางเลือกใหม่ที่ดูท้าทายกว่า แม้จะยังไม่มั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีโอกาสเติบโต ควรพิจารณาอย่างจริงจัง เรื่องโชคลาภในตอนนี้เริ่มมีลางดีชัดเจนขึ้น บางคนจะฝันแปลก ฝันซ้ำ เห็นเลขเดิม เห็นสัญญาณบางอย่างบ่อยๆ ดวงบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นช่องทางที่ดวงกำลังสื่อสารกับคุณ โชคลาภจะมาในลักษณะค่อยๆ เปิด ไม่ใช่ก้อนใหญ่ทันที แต่เป็นโชคที่ต่อยอดได้ เช่นได้เงินก้อนเล็กที่ช่วยปลดภาระ ได้โอกาสที่ทำให้รายได้เพิ่ม หรือได้เจอคนที่พาคุณไปสู่ช่องทางทำเงินใหม่ การเสี่ยงโชคทำได้ แต่ควรเล่นแบบมีสติ ไม่ทุ่ม ไม่หวังรวยเร็ว เลขที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง การเดินทาง ตัวเลขที่คุณเห็นซ้ำๆในช่วงนี้ มีโอกาสให้ผลดี ด้านสุขภาพตอนนี้ดวงเตือนแรงขึ้น โดยเฉพาะเรื่องความดัน ไขมันในเลือด ระบบหัวใจ และอาการปวดหลัง ปวดคอจากความเครียด บางคนจะมีอาการใจสั่น แน่นหน้าอก หรืออ่อนเพลียโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน สิ่งที่ต้องระวังคือการเก็บความเครียดไว้ลึกๆ คุณอาจจะดูเข้มแข็งภายนอก แต่ภายในกำลังล้า ดวงแนะนำให้หาวิธีระบาย ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเขียน หรือการพักจากสิ่งที่กดดัน ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการฝืนร่างกายหรือทำงานเกินกำลัง เพราะดวงสุขภาพในต้นเดือนกุมภาพันธ์จะอ่อนไหว ถ้าไม่ดูแลตอนนี้ พอเข้าช่วงปลายเดือนจริง ๆ ดวงของชาวปีมะโรงจะเริ่มนิ่งขึ้นจากความวุ่นวายที่เกิดก่อนหน้า แต่ความนิ่งนี้ไม่ใช่ความหยุดนิ่ง เป็นความนิ่งแบบเห็นทาง หลังจากโดนเขย่า โดนบีบ และโดนทดสอบมาพอสมควร ตอนนี้คุณจะเริ่มรู้แล้วว่าอะไรควรไปต่อ และอะไรควรจบ ในเรื่องการงานดวงช่วงนี้เริ่มเปิดช่องให้คุณเห็นโอกาสใหม่ชัดขึ้น โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับความสามารถเฉพาะตัว งานอิสระ งานที่ไม่ต้องขึ้นกับระบบมากเกินไป หรือบทบาทที่คุณได้ตัดสินใจเอง ดวงบอกว่าถ้าคุณกล้าออกจากกรอบเดิม คุณจะไปได้ไกลกว่าที่คิด บางคนจะเริ่มได้รับการยอมรับจากคนที่เคยมองข้ามคุณ คนที่เคยไม่เห็นคุณค่าจะเริ่มเปลี่ยนท่าที แต่ดวงเตือนว่าอย่ากลับไปยึดติดกับการยอมรับจากคนเหล่านั้น ถ้าเขาเห็นค่าเพราะคุณกำลังจะไปไกล แปลว่าที่ผ่านมาคุณถูกจำกัดจริง การเงินของชาวปีมะโรงในช่วงนี้เริ่มมีข่าวดีเข้ามา ไม่ใช่แบบฟลุกทันที แต่เป็นเงินที่มาจากความพยายามที่สะสม เช่นเงินจากงานเสริม เงินจากผลงานเก่า หรือเงินจากการช่วยเหลือคนอื่นมาก่อน ดวงบุญเก่ากำลังทำงาน เรื่องโชคลาภตอนนี้เริ่มมีโอกาสได้ก้อนที่จับต้องได้ บางคนจะได้จากการเสี่ยงโชคเล็ก ๆ แต่ถูกจังหวะ บางคนจะได้โชคจากคนอายุมากกว่า ผู้ใหญ่หรือคนที่เคยช่วยเหลือกันไว้ ดวงบอกว่าถ้ามีใครชวนทำอะไรที่ดูเหมือนช่วยเขา แต่ไม่ได้เสียคุณมากนัก ให้ทำ เพราะบุญตรงนั้นจะย้อนกลับมาเร็ว การลงทุนในช่วงนี้ทำได้แต่ควรเลือกแบบระยะสั้น หรือแบบที่คุณเข้าใจจริง อย่าลงเพราะตามกระแส ดวงปีมะโรงท่านลงผิดจังหวะจะเหนื่อยใจมาก สุขภาพในตอนนี้แม้จะดูดีขึ้น แต่ยังต้องระวังเรื่องระบบเลือด ความดัน และอาการอักเสบในร่างกาย บางคนจะมีอาการปวดคอ ปวดเข่า หรือปวดกล้ามเนื้อจากความเครียดสะสม ดวงแนะนำให้ขยับร่างกายเบาๆ อย่าอยู่นิ่งนานเกินไป เรื่องจิตใจช่วงนี้คุณจะเริ่มสงบขึ้น แต่ยังมีความคิดเรื่องอนาคตวนอยู่บ้าง ดวงบอกว่าอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป คุณมาได้ไกลกว่าที่คิดแล้ว และเส้นทางใหม่กำลังเปิดชัดขึ้นได้เรื่อย สิ่งที่ควรทำในช่วงนี้คือวางแผน แต่ไม่ต้องรีบลงมือทุกอย่างพร้อมกัน เลือกทำทีละอย่าง แล้วคุณจะเห็นผลชัดในต้นเดือนกุมภาพันธ์
ปลายเดือนมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า คือช่วงที่ดวงของชาวปีมะโรง เริ่มเห็นภาพรวมของชีวิตชัดเจนขึ้น หลังจากผ่านการเปลี่ยนแปลง การบีบคั้น และความไม่แน่นอนมาพอสมควร ตอนนี้คุณจะเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ไม่ได้มาเพื่อทำให้ชีวิตคุณพัง แต่มาเพื่อพาคุณไปสู่เวอร์ชั่นที่แข็งแรงกว่า ในเรื่องการปรับเปลี่ยน ดวงบอกว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจในช่วงปลายเดือนนี้ จะส่งผลยาวไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บางคนจะตัดสินใจลาออก บางคนตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ บางคนเลือกจะไม่ทนกับสิ่งที่ทำร้ายใจอีกต่อไป และไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ดวงสนับสนุนให้คุณเลือกทางที่ใจโล่งที่สุด ไม่ใช่ทางที่คนอื่นบอกว่าดีที่สุด การงานหลังจากปลายเดือนนี้จะเริ่มเข้าสู่ช่วงฟื้นตัว แม้จะยังไม่พุ่งแรงทันที แต่เป็นการฟื้นแบบมั่นคง ชาวปีมะโรงที่กล้าเปลี่ยน กล้าขยับ จะเริ่มเห็นผลตั้งแต่ต้นกุมภาพันธ์เป็นต้นไป บางคนจะได้บทบาทใหม่ รายได้ใหม่ หรือช่องทางทำเงินที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ การเงินในช่วงนี้แม้จะยังมีรายจ่าย แต่ดวงบอกว่าไม่ตัน คุณจะมีเงินหมุน มีคนช่วย มีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆ สำคัญคืออย่าใช้เงินแก้ความเครียด และอย่ารับภาระของคนอื่นมากเกินไป เรื่องโชคลาภตอนท้ายเดือนนี้ ถือว่าเปิดทางชัดกว่าตอนต้นเดือน บางคนจะได้โชคแบบไม่คาดคิด ได้เงินก้อนเล็กแต่จังหวะดี บางคนจะได้โชคจากการเดินทาง จากการเปลี่ยนเส้นทาง หรือจากการตัดสินใจที่แตกต่างจากเดิม เลขที่ให้ผลดีกับชาวปีมะโรงช่วงนี้ มักจะเกี่ยวกับเลขซ้ำ เลขที่เห็นบ่อย หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญในชีวิตคุณเอง ด้านสุขภาพตอนนี้ถือว่าเริ่มกลับมาดีขึ้น แต่ยังต้องดูแลต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องความดัน ระบบหัวใจ และความเครียดสะสม ดวงบอกว่าถ้าคุณเริ่มใส่ใจตัวเองจริงๆ ตั้งแต่ตอนนี้ สุขภาพจะดีขึ้นชัดในเดือนกุมภาพันธ์ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชาวปีมะโรงในช่วงปลายเดือนนี้ คือการเชื่อในคุณค่าของตัวเอง อย่าลดมาตรฐานชีวิตเพียงเพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง ดวงของคุณไม่ได้ตก แต่กำลังเปลี่ยนระดับ ช่วงนี้อาจเหนื่อย อาจสับสน แต่ขอให้รู้ว่าคุณกำลังเดินไปถูกทางแล้ว และเส้นทางใหม่ที่กำลังเปิด จะพาคุณไปไกลกว่าที่เคยอยู่